หันขวาหันขวาจะตามมา เออโว้ย โว้ยหล่อสัตว์ มึงหลีตาข้างเปิดตาข้างหนึ่งนี่แบบ
เปิดตาข้างหนึ่ง
อย่างเงี้ยหลีข้างหนึ่งเปิดตาข้างเดี๋ยวจังหวะเสยปุ๊บมองกล้อง1 2 3ก้มหน้าก่อน
แล้วเสยไหม
เสยก็ขึ้นปุ๊บขึ้นมา
เสยปุ๊บต้องมองกล้องเลย
เหมือนออกจากทะเลขึ้นมาแล้วปั๊บโอ้โห
สวัสดีครับพวกเราคือสามหนุ่มที่หน้าตาดีในเทพลีลาหรือที่เขาเรียกกันว่าเทพลีลาบอย
ใคร
พวกเราไง ทำอะไรครับวันนี้
วันนี้มี challenge จากทีมครีเอทีฟนะคะ เพราะว่าเมื่อวานแปะเหว่งได้เป็นมือนายแบบมืออาชีพ
อ๋อแปะเหว่งไปถ่ายแบบมาผมสงสัยมากนะว่าทำไม ไม่เอาเทพลีลาบอยไปทำไมถึงเลือกแปะเหว่งผมจริงๆนะ จริงๆนะ
เขาไล่ตามความอาวุโส
อ๋อ
พี่แปะเหว่งจะมาเป็น mentor ให้นะคะ แบบว่า
อ๋อเพราะเขามืออาชีพแล้วเหรออ๋อ
มืออาชีพ challenge นี้ก็คือว่าเปลี่ยนหน้าท้าหล่อเป็นการถ่ายแบบสุดหิน wet look wet look ก็คือเปียกทั้งหน้าทั้งตัว่งานเผยผิว
ใช
ถอดเสื้อด้วยเปล่า
ก็ไม่เชิงถอดนะ
วับวับแวมแวม
วับวับแวมแวม
ให้พอน้ำลายหก
สามคนต้องแข่งกันนะคะ แล้วพี่เหว่งจะเลือกว่าใครชนะในแคม
เลือกจากรูป
เปียกกว่าชนะใช่ไหม
มีต้องค่ะ
ไม่ใช่แข่งเปียกกว่าทำเชี่ยอะไร
มีรูปสองแบบก็คือ portrait แล้วก็เป็น close up เห็นผิวหน้าเน้นๆกับผลิตภัณฑ์
ค่ะก่อนที่จะไปทำ challenge นะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนด้วย Oriental Princess for Men ค่ะ ที่จะตอบโจทย์ผิวผู้ชายโดยเฉพาะนี่เลยค่ะ เปลี่ยนหน้าท้าหล่อสามารถเปลี่ยนผิวให้ดูดีขึ้นใน 14 วันง่ายๆ ไม่ต้องบำรุงหลายขั้นตอนนะคะ
ถ้าคุณไปใช้ 14 วันแล้วแบบเอ๊ะไม่เห็นดีขึ้นเลยเอาไปคืนเขาเลยเขาบอกเราอย่างนี้จริง
สารสกัดธรรมชาติลิขสิทธิ์เฉพาะของ Oriental Princess เลย Natural Reju อะไรวะ อ่านยากมาก
ออกเสียงไม่ได้ natural เปล่า natural เดี๋ยวฉันอ่านให้
มึงแบบลิ้นกูรวนมากเมื่อกี้
โอเคขอโทษนะครับทีม
ลี ลีจูด้วยภาษาลู
ครีเอทีฟเรา natural rejuvenating complex จาก Kakadu Plum
ต่อไปเดี๋ยวจะให้แต่งหน้าละ
เฮ้ยแต่งหน้าด้วย
แต่งหน้าแล้วก็เซ็ตผมแบบเวทผิว
อ๋อเดี๋ยวชีบิวแต่งให้ฮะ
ใช
ใช่
เดี๋ยวทำ
่
โอ้ยวันนี้เกิดแล้ว
ให้
เทพลีลาบอย
Oil Control Facial Treatment Essence นะครับ for Men นะฮะ
Essence เข้มข้นด้วยวิตามินซี ช่วยฟื้นฟูผิวเสียให้กระจ่างใส
คุมความมันยาวนาน 8 ชั่วโมง
ดูดีครบจบในขวดเดียวไม่ต้องบำรุงหลายขั้นตอนฮะ
มีความรู้
นี่เทพลีลาบอยนะ
ต่อไปเป็นกันแดด
Ultra Light UV Defense SPF 50 PA บวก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 
ครีมกันแดดปกป้องผิวจากแสงแดดสูงสุด
สบายผิวไม่เหนอะหนะซึมไว
กลมกลืนกับผิวดูเป็นธรรมชาติ
ดูดีแล้วต้องปกป้องไม่ให้ผิวโดนทำลาย
ดี
Oriental Princess นี่เขาจ้างถูกคนนะ Beauty Blogger อันดับหนึ่งของเมืองไทยเทพลีลาเท่านั้น
วันนี้เราจะมาจำลองประสบการณ์เมื่อวานที่อันน้อยนิดจะมาขยายใหญ่ให้น้องๆได้เป็นนายแบบมืออาชีพจากสไตลิสต์เอาเอง
เอาเอง
เอาเองจะทำให้ทุกอย่างเนี้ยดู perfect ได้หรือไม่
เริ่มเลย
เริ่มเลยอาจจะเวลาเรามีเวลานะ15 นาทีต่อคนใช่ไหม มาเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเองจะให้เงยหน้าขึ้นนิดนึงอย่ากด ปล่อยปิดไว้ข้างเปิดไปหน่อยหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวขอพลางไม่กดจี้หน่อย มึงเอามือขึ้นมาเอามือแบบว่า สบาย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 จับเหมือนแบบจับหนวดแบบว่าเอ๊ะคิดเอ๊ะข้างหน้าไอ้ท้องทะเลมันกว้างใหญ่ดีไหมกูอยากจะโดดลงไปในน้ำสักครั้งนึงเว้ย
1 2 3สวยครับ
อย่าพยายามเม้มปากยิ้มแบบยิ้มแบบนิดนึง
1 2 3
เม้มอ่ะยิ้มฟันไม่สวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันทุกคนมีความงามมันเป็นธรรมชาติเว้ย
นี่ครับ
ของมึงต้องเสยว่ะ มึงต้องเสยว่ะ เติ๊ดมึงอาจจะต้อง
อย่ากรีดสาวๆใจเย็น
เดี๋ยวจังหวะเสยปุ๊บมองกล้องจิกแม่งให้กล้องแตกเลยเติ๊ด หนึ่งก้มหน้าก่อน1 2 3ก้มหน้าก่อนเสยก็ขึ้นปุ๊บขึ้นมา เหมือนออกจากทะเลขึ้นมาปั๊บโอ้โห หล่อเหมือนกันนะ1 2 3ขึ้นจากทะเลมาออกกูหล่อเหมือนกันนะ เปียกเปียกเปียก wet look wet look ไหนมาลองเงยหน้าขึ้นดู
หนูบล็อกเกอร์
ไม่หายใจแรงหายใจแรง
1 2 3
โอ้โหเฮียเฮ้ยมันขึ้นกล้องเว้ย โอ้ย มึงหลีตาข้างเปิดตาข้างหนึ่งนี่แบบ
เปิดตา
อย่างเงี้ยหลีข้างเปิดไม่ใช่แบบว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ดีให้มันเช็ครูป
เก่งมาก
เช็ครูปเช็ครูปเช็ครูปยังไง
ได้ ก็จริง
หัวดีทุกคนเลย
ต้องมาหน้า
ดีทุกคนเลยหัวเธอ
ลองแบบ แตะแค่นี้ดิแตะ แบบเหมือนแบบเอ้ยอะไรมัน
ที่ดูเขินอะไร
สงสัยสงสัย
หนึ่งสองสาม สวยครับหนึ่งสองสาม
เอ๊ะเดี๋ยวขอดูภาพหน่อยสินี่ เฮ้ยมันหล่อมันเว้ยเฮ้ยมึงอย่าลืมเขมวพุงดิวะเฮ้ยรอ
แมวหายใจไม่ออกเลย
ต้องอดทนดิเป็นในแบบอ่ะ
เมื่อวานเขาดุด้วย
เขาไม่ดุกูเลยกูแก่สุดในกองแล้วเมื่อวาน มีรูปที่ใช้ได้แล้วถือว่ามึงทำได้ดีทีเดียวนะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวลองหันข้างบ้าง
หันข้างไปทางไหน
แล้วแต่มุมไหนคิดมั่นใจมุมไหนมั่นใจ อ่ะสวย มุมไหนมั่นใจ
ด้านนี้ดีกว่าด้านนี้
ใช่ใช่ใช่
ไม่หันข้าง 100% ต้องเปิดหน้าเปิดกล้ามหน้าอกนิดนึงหันข้างก่อนแล้วค่อยหันมา
หนึ่งสองสาม
เฮีย ได้อยู่ว่ะ
ได้อยู่แปลว่า
ดีดีดีไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มีกระปอยมาอันนึง
บีไปอยู่90เลย
หนึ่งสอง
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ แม่งเวทน้อยเวทน้อยเวทน้อยไปเติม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 เอาไปถ่ายถ่ายไอ้เติม อยู่เปียกแล้ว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 
หนึ่งสองสาม
ก้มหน้าแล้วเงยขึ้นมาทีเดียว รัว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 ก้มก้มมองพื้นแล้วค่อยๆเคยจะเงยหงายเงยหัวขึ้นไป หงายขึ้นไปหงายหงายไปขึ้นขึ้นหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยเอ้ยเอายัง
เห็นเส้นเลือดแล้วเห็นเส้นเลือดแล้ว
กัดปาก ไอ้เหี้ย มึงปากกัดเบี้ยวอ่ะ มึงกัดแบบเซ็กซี่กัดเซ็กซี่แบบเอ้ยผม เฮ้ยไม่อย่างนี้ยิ้มยิ้มเห็นฟัน
ยิ้มแล้วก็กัดปาก
ยิ้มไปยิ้มอันนี้เป็นอันแล้ว เมื่อกี้ได้แล้วไงยิ้มธรรมดายิ้มธรรมดายิ้มธรรมดา
สั่นแล้วเนี่ย
ยิ้มผมก็หล่อเหมือนกันผมหล่อเหมือนกันนะ มอง
หนึ่งสองสาม
พายไหล่หน่อยเผยไหล่หน่อย หายใจลึกๆเงยหน้าขึ้นหน่อยเงยหน้าขึ้นหน่อยดี
ดีบีเมื่อกี้คออย่างเงี้ยแหละหนึ่งสองสามสวยหนึ่งสองสาม
แลบลิ้นแลบลิ้น แลบลิ้นอุ้ยมีความสนมีความสน
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยหรอแลบลิ้นอย่างนั้นแหละยิ้ม ไอ้เหี้ยมันหล่อเว้ย เดี๋ยวมึงถ่ายรัวเลยนะหนึ่งสองรัว หลับตา หลับตาแล้วลืมตาขึ้นมาช้าๆ พร้อมยิ้มยิ้มเบาๆเหมือนแบบเฮ้ย
เฮ้ยดีๆเอาใหม่ที
ยิ้มยิ้มผู้หญิงคนนั้นน่ะดูดีๆเฮ้ยต้องยิ้มนิดนึงไอ้เติ๊ดต้องยิ้มนิดนึง ให้เติ๊ดเช็ครูปหน่อย
ผ่านหรือยัง
ชอบหรือยัง ทิ้งขาด้านหนึ่ง
แล้วแบบก้มก้มก้มหน้า
ไม่ใช่มึงข้าง
ก้มเยอะไป
พุงเว้ยขมแมวขมแมว
ข้างอีก
เบ่งมา
แล้วมึงเปิดเสื้อนิดนึง
อ๋อ
แล้วเงยหน้า เอ้ยได้นะเหมือน
9 นาทีค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พอ
อย่างเยอะ
ได้แล้ว ดี
อ่ะ
ดีดีหลายรูปด้วย
ค่ะมาเข้า Product
Product Shot อย่างแรกที่เราควรจะเห็นก็คือแบรนด์ต้องชัด แสงจะต้องไม่กระทบจนไม่สามารถอ่านแบบถ้ามันอ่านไม่ออกมันจะไม่ได้มันต้องเห็น
ห้าม reflect
มันใกล้มาก
ชิดนี้ก็ได้
ใกล้เลยเห็น product ชัดๆ
อย่าไปบังอย่าไปบังอย่าบัง Oriental Princess for Men มืออย่างนี้มืออย่างนี้ถือไม่ดีถืออย่างนี้ถืออย่างนี้นี้เลย จับนี้เลย อ่ะเติ๊ดตัวนี้เป็นกันแดดนะของ Oriental Princess for Men มึงแบบว่าทาบไปที่หน้าอกเลย กันแน่เนี่ยผิวเนี่ยแดดไม่มีทางลงถึงผิวกูหรอกเว้ย นี่เปิดเป็นปึ๊บแล้วปิดมือทาบหน้าอกโป๊ะ product ขึ้น ไม่เห็นหรอกเดี๋ยว Photoshop ออกให้ มึงลองก้มก้มอย่างนี้ดิ แล้วเหลือบมองกล้องนิดเดียวเหลือบมองเหลือบก้มมองเหลือบมองกล้องตรงนี้ลองมองกล้อง เอออย่างเงี้ยถ่ายไปก่อนถ่ายมอง product ไปก่อน อารมณ์บีทอารมณ์แบบกดกว่านี้กดกว่านี้คิ้วเออ
หนึ่งสองสาม
สงสัยทุกคนทำไมไม่ใช้ใช้สิครับสงสัยเออโอ้โหเนี่ยลองหันข้างดิ เอาไปหน้าข้างหน้าข้าง
ลองดูครับหนึ่งสองสาม
มีความสาวนิดนึงนะรูปเนี้ยบอกเลย
ใช่ใช่ใช่
นี้ด้วย
3 นาทีแล้วนะคะ
ไอ้นัทมึงลองถือ product นี้ดินัทถืออย่างนี้ดิ
โอ้ย ปากพี่พักก่อนแล้ว
ยิ้ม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 สดใสยิ้มเห็นฟันเลย
หัวเราะหัวเราะ
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นอีกหน่อย หันขวา หันขวาหันขวาจะตามมา เออโว้ย โอ้ ดูดิยังไง
เฮียโคตรที่
เฮียหล่อสัตว์เฮ้ยหล่อสัตว์ เฮ้ยมึงข้างนี้ดีกว่าข้างนี้ดีกว่า ไม่ใช่
โอเคเอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
เฮ้ยเฮ้ย
หลับตาเลยเหรอ
หลับตาเลยหลับตา
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
มองแล้วลืมตามามองกล้อง
หนึ่งสอง
มองกล้อง มองตาโตที่สุดเท่าที่ทำได้ ไม่ใช่เหี้ย อันนี้นึงหันนิดนึงหันหมุนหมุนหัวหมุนหัวหมุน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 อีกหมุนอีก no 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 อีกด้านหนึ่ง ส่งจุ๊บ เฮ้ยให้นายแบบดู หล่อแล้ว ไม่พอใจใช่ไหม
ใช่ครับ
เร็ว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 
ให้มันเห็นโค้ง
เร็วถ่ายถ่าย
หนึ่งสองสาม
มองกล้อง
ก้มหน่อย
ดุไปนะดุไปดุไปนิดนึง
8 7
หัน45หน่อยหันเยอะ
5 4
บีตะโกนเลยซื้อไหม พูดดิซื้อไหม
0
เฮีย มีเห็นฟันมีเห็นฟัน
หมดเวลาค่ะ
2 นาทีครึ่ง
ยังไม่พอใจเลยว่ะไงดีวะเติ๊ดช่วยคิดหน่อยดิ
ผมไม่รู้พี่เป็นนายแบบไม่ใช่เหรอ
นายแบบว่า
ไม่เคยทำเลย
กูเป็นอาแปะเหี้ยไม่ใช่แบบ
เอาเร็ว
เฮ้ยเร็วๆสาวๆจะแบบไหนดีวะ
ช่วยแบบตัวช่วย
เร็วเร็ว
สาวแฟชั่นเร็ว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 
หันหลัง
ยังไง
แล้วหันมาไง
1 นาทีกว่าค่ะ
เอาผมขึ้นไหม
เอาใกล้หน้ากว่านี้หน่อย
ดีกว่าว่ะ บิว
เมื่อกี้ไง
เอาเริ่มเลยกระโดดเข้าไปก่อน
30 วิ
30 วินะอย่าเพิ่งรัวไปนะรัวไปนะ อ่ะ1 2ก่อนเลย
ไปมากอะไรเลย
เดี๋ยวออกไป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 กูเองมึงภาพไว้ข้างหนึ่งแล้วตาแบบเซ็กซี่ ได้จริงๆ
ผมเชื่อ Let's go มากกว่า
เร็วเร็วพี่ข้างหนึ่งข้างหนึ่งมองกิ๊ก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้รอดอันนี้รอด
เฮ้ยเร็วเร็ว
9 8
เชี่ยต้องปิดข้างหนึ่ง
5
ปล่อยปากนิดนึงพี่เติ๊ดปล่อยปาก
3
ยิ้มยิ้ม
1 0
หมดเวลา
ผมเลือกผู้ชนะได้แล้ว
ครับ
นะครับจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีทุกคนนะครับทำได้ทุกคนนะครับถึงผมจะไม่ค่อยชำนาญในการบอกให้ทำท่า แต่ทำได้ดี
ไม่นะครับสำหรับผมเนี่ยโค้ชมีแค่คนเดียวเท่านั้นคือโค้ชเหว่งครับ
คุณคือผู้ชนะไปเลยครับ โอเคก็มันมีทั้งชอบชอบกับชอบมากไม่มีไม่ชอบเลยนะโอเค ผมจะเลือกเลยนะผู้ชนะก็คือ
ทัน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 
มิสสเตอร์เน็ต ต้องบอกก่อนว่าเพลินว่าไม่รู้ไฟหรือแสงที่ช่วยมันแบบดีมากคือรูปทรงหน้ามันแบบ มีความเป็นหนุ่มอยู่แล้ว
ร้องไห้อยู่เลย
ร้องไห้อะเป็นไร
ตึงครับ
จริงๆชอบหมดชอบหมดถึงแม้เราจะไม่ใช่นายแบบมืออาชีพนะเราทำกันมั่วๆซั่วๆนะของเติ๊ดจริงก็ชอบหน้าที่ปิดตรงเนี้ย
อ๋อพอผมปิดหน้าตัวเองพี่เหว่งชอบเลย
ไม่ใช่ของเติ๊ดอะจริงอยากให้มันมีลุคที่มันละมุนกว่านี้เพียงแต่แสงมันจัดพอมันจัดปุ๊บมันดูเข้มพอเข้มเสร็จปุ๊บโครงหน้ามันเลยไม่ชัดมาก
ครับ
นะส่วนจริงบีทก็ชอบเพราะว่ามันดูเป็นคนที่โหดมากดูบีท
เซอร์ใส่เซอร์
สายเซอร์ที่ตรงหน้าเนี่ยชอบพวกนี้มาก
ไม่ว่าพี่เหว่งจะเลือกใครผมก็เชื่อพี่เหว่งนะครับเพราะว่าในออฟฟิศเราถ้าจะเป็นนายแบบจริงก็มีแค่พี่เหว่งนะครับ
บ้าเอ้ย
โอเคครับก็ต้องให้ผู้ชนะและเป็นนายแบบประจำเทพลีลาคนใหม่นะครับคุณขายของเลยครับ
ครับผม ใช้ดีใช้ง่ายใช้ Oriental Princess
เดี๋ยวกูพูดให้ไหม
ดีกว่าครับ
มา
ผมขออนุญาตผู้ชนะนะ
ได้ครับผมเอาเถอะ
อ่ะให้มันถือคนละคนแล้วมึงพูดดีกว่า
For Men Oil
อ๋อก่อน
Control Facial Treatment Essence ดูดีครบนะครับจบในขวดเดียวราคาแค่ 1,115 บาท
For Men Ultra Light UV Defense SPF 50 PA ++++ กันแดดปกป้องผิวจากแสงแดดสูงสุดสบายผิวไม่เหนอะหนะราคา 695 บาท
ท้าให้ลองไม่พอใจยินดีคืนเงินใน 14 วัน
ไม่พอใจยินดีคืนเงินใน 14 วัน
ก็ Oriental Princess นะครับไม่ได้มีแค่สำหรับสาวๆ เท่านั้นนะครับแต่มีผลิตภัณฑ์ For Men นะครับตั้งแต่การดูแลผิวหน้าแบบนี้นะครับมีผิวกายด้วยแล้วก็มีเส้นผมและหนังศีรษะด้วยนะครับ
ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายรวมถึงสเปรย์ผ้าหอมด้วยนะครับ
หนุ่มคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะเปลี่ยนหน้าท้าหล่อแบบพวกเราสามารถหาซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับผม
ผิวผู้ชายกับผิวผู้หญิงนะครับมีลักษณะของผิวที่ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อการดูแลผิวผู้ชายอย่างเราๆอย่างถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อผิวผู้ชายโดยเฉพาะครับหนุ่มๆทุกคนนะครับดูดีได้ถ้าเลือกผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องนะครับสาวๆก็ซื้อให้แฟนใช้ได้ครับสำหรับวันนี้เทพลีลาขอลาไปพร้อมการโพสท่าเท่ๆของหนุ่มเทพลีลาบอยนะครับ3 2 1โหผมเท่จริงวะ
ยอมแล้วไปแล้ว
เทพลีลา เทพลีลา